เพื่อนส่งไฟล์มาให้ไฟล์อะไร PDF ไฟล์รูปภาพ ส่งมาใน Line หรือจะเป็น Messenger หรือจะเป็นอะไรก็ตามนะเอาเป็นว่าวันนี้จะสาธิตที่ Line ไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android นะสาธิตบน iOS นะ PDF อ่านไม่ได้อะต้องใช้อะไรใช้ตัวนี้
Envision รายการใหม่หนึ่งรายการ แต่สองครั้งเพื่อเปิด
Envision AI ลองดูกันครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคจากสายด่วนข่าวสารความรู้ 1414 นะครับนายหมอคอม 1414 Plus นั่นเองนะครับ แอปพลิเคชัน Envision AI ตอนนี้ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ให้ใช้ฟรีแล้วจ้าน้ำตาจีไหล เสียตังค์ไปต้องเยอะแล้ว เดือนละ 29 ปีละ 279 เดี๋ยว แล้วตลอดชีพอีก 2-3 พันหลายคนเสียไป แต่ว่าก็ดีแล้วกัน ต่อไปไม่ต้องเสียแล้ว เขาให้ใช้ฟรีทุกคนแล้วจ้า ก็ตัวนี้ลองเข้าไป
เตือน Era now on Envision Glasses
อ้าว อ๋อ เขาอยากให้เราใช้แว่น Envision Glass โอ้แต่มันแพงอ่ะ ขอใช้ฟรีได้ไหม
Join our webinar to learn more. Register now ปุ่ม
Register now เลย
ตกลง ปุ่ม
ตกลง
ตกลง ปุ่ม
คง Register ไม่ไหวอะนะ
เน้นขยาย ปุ่ม
โอเค ในแอป Envision AI เนี่ยมีหลากหลายฟีเจอร์และฟังก์ชันนะครับ เข้ามาเดี๋ยวมีโอกาสว่างๆไงจะมาสาธิตกัน แต่ว่าวันนี้ครับให้เพื่อนๆโหลดแอป Envision AI นะครับ ENVISION เว้นวรรค AI มาติดตั้งให้เรียบร้อยบนระบบปฏิบัติการ App Store หรือ Play Store ลงมาโหลดมา ระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ไปโหลดที่ App Store และ Play Store โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลก็ได้ Google ก็ได้ลงชื่อเข้าใช้ตามที่คุณอยากจะลงชื่อเข้าใช้ เพราะสมัครสมาชิกเขาให้เรียบร้อยนะแล้วตกลงอนุญาตให้เข้าถึงอะไรไป
Envision รายการใหม่หนึ่งรายการ
แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่แอปพลิเคชัน
แต่สองครั้งเพื่อ หน้าจอโฮมข้อความไม่ได้อ่านเจ็ดข้อความ
เดี๋ยวขออนุญาตปิด
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
หน้าจอนะ
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
เพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวนิดนึง ตอนนี้ทุกอย่างจะมืดสนิท เพราะเราใช้ voice over สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ โอเค ผมจะไปโฟกัสกันที่แอปพลิเคชัน
โฟลเดอร์ชาพิน4แอปรายการใหม่ 300 โฟลเดอร์
Shopping ไม่ใช่ละ
Facebook Line รายการใหม่160 รายการ
Line ครับ Line หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
Line
Line แชทปุ่ม
แล้วก็มาหา
แต่สองครั้งเพื่อเปิดคนละครึ่ง Banner CH Close ปุ่มปิด
คนละครึ่งเลยเหรอ
สิทธิโชคคุณส่งรูป 14 ปุ่ม
สิทธิโชคนี่สิทธิโชคก็คือ
10 0 กลับ ปุ่ม
เอาเป็นว่านายสิทธิโชคส่ง PDF หรือส่งไฟล์รูปภาพหาผม เดี๋ยวลองดูนะครับ สมมติว่ามีคนส่งไฟล์ PDF ก็คือเป็นไฟล์เอกสารประเภทหนึ่ง ทำมาจากรูปภาพในนั้นอาจจะมีตัวอักษร หรือทำมาจากโปรแกรม Word แต่เซฟเป็น PDF ซึ่งโอ้มันเข้าถึงยากอ่ะเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย
ไฟล์แนบรูปภาพ
นี่รูปภาพ
14 ไฟล์แนบจบ 13 50 ไฟล์แนบจงเชิญผู้รับรางวัลเข้าร่วมงานบุคคล
เนี่ย
127 -48 PDF
อันนี้สมมุติเป็นต้นว่าอันนี้ก็เพิ่งไปรับรางวัลมาครับในส่วนของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนส่งจดหมายเชิญไปรับเข็มเชิดชูเกียรติอันนี้นะแต่เป็นไฟล์อะไรโปรดฟังอีกทีนึง
ไฟล์แนบจงเชิญผู้รับรางวัลเข้าร่วมงานบุคคล 127 -48 PDF
PDF ครับถ้าเราติดต่อกับหน่วยงานภายนอกร้อยละ 99.9999 เขาจะส่งไฟล์ส่วนใหญ่แนบมาไม่ว่าจะเป็นเมลหรือ Line หรืออะไรก็ตามส่งเป็น PDF ครับเดี๋ยวหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งลองเปิดดูปึ๊บ
ไฟล์จงเชิญผู้รับรางวัลเข้าร่วมกลับช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขรูปภาพ
โอ้ รูปภาพ
แถบเครื่องมือแชร์ปุ่ม
แชร์
รูปภาพ
รูปภาพ
ทำเครื่องหมายปุ่มสวิตช์ปิด
ทำเครื่องหมาย
ค้นหาปุ่ม
อ้าวอะไรอ่ะ
จงเชิญผู้รับรางวัลเข้าร่วมงานบุคคล 127 -48 PDF หัวข้อ
เอาแล้วอ่านยังไงอ่ะเพื่อนๆเรามีปุ่มเดี๋ยวนะ
เสร็จสิ้นปุ่ม เสร็จสิ้นปุ่ม
มีปุ่มเสร็จสิ้นปุ่มแรกแล้วก็อันที่สองคือ
จงเชิญผู้รับรางวัลเข้าร่วมงานบุคคล 127 -48 PDF หัวข้อ
อ้าว แล้วเชิญใครอ่ะเชิญใครอ่ะ
ค้นหาปุ่ม
ค้นหาปุ่มอ้าวค้นหาอะไร
ทำเครื่องหมายปุ่มสวิตช์ปิด
ทำเครื่องหมายอะไรอีก
แต่สองครั้งรูปภาพ
เอาเป็นรูปภาพคืออะไรอ่ะ
แถบเครื่องมือแชร์ปุ่ม
แชร์เอ้างงเอ้าแต่ถ้าเรามี Envision AI นะครับคุณเพียงแค่ติดตั้งแอปแล้วลงชื่อเข้าใช้ให้เสร็จให้เรียบร้อยคุณกดที่ไฟล์ PDF เนี่ยครับในแอปพลิเคชัน Line แล้วปัดมาที่คำว่า
แถบเครื่องมือแชร์ปุ่ม
แถบเครื่องมือแชร์เนี่ยครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
แชร์ปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้น
จะมีเมนูตามบริบทขึ้นมาเราก็ปัดไปหาคำว่า
แต่สองครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้น จงเชิญผู้รับรางวัลเข้าร่วมงานปิดปุ่ม
ปิดปิดปิดเลยไม่ครับไปที่เมนูสุดท้ายเลยครับปัดขวาไปเรื่อยๆอ้าว
ข้อความตอนนี้ลักแก้ไขการทำงานปุ่ม
มีข้อความอะไรมาอีกนะเนี่ย
แก้ไขการทำดาวน์โหลดวิดีโอ Facebook แก้ไขดาวน์โหลดบันทึกไปที่บันทึกไปยัง
เดี๋ยวนะครับ
Envision ปุ่ม
คือเราก็ต้องปัดขวามาเรื่อยๆนะครับจนเจอ Envision จริงๆเขาก็จะมีข้างบนนะ
จงเชิญผู้รับไรดาเคียนเวนวิกสัพิมพ์ปุ่มล็อกคัดลอกโน้ตปุ่ม
มี เนี่ย มีคัดลอกโน้ต
มีโฮ Dropbox True ID ปุ่ม
Dropbox to ID Mail Line คือส่งได้เยอะเลยคือปัดมาเรื่อยๆหนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆ
มีโฮมโน้ตปุ่ม ไร Voice O C H ปุ่มเพิ่มเติมคัดลอกปุ่มล็อก PDF พิมพ์ปุ่มไรดาเคียนเวนวิกบันทึกที่คีฟปุ่ม Envision ปุ่ม
Envision It เนี่ย Envision AI Envision AI ปัดมาจนเจอตรงนี้กดจากแชร์ปุ๊บปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอ Envision AI แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งคุณต้องมีแอปนี้อยู่ในเครื่องก่อนนะครับนะ1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บปึ๊บแล้วเขาก็จะเปิด Envision AI และทำการส่งไฟล์นี้
เตือน Envision ปุ่มย้อนกลับ
ไปที่เว็บไซต์ของ Envision แล้วจะมีเสียงดนตรีให้คุณได้ยินแบบนี้คุณได้ยินหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมได้ยินเขาก็จะมีการไฟล์ PDF เนี่ยไปประมวลประเมินโดยเว็บไซต์ของเขานะครับที่เซิร์ฟเวอร์เขา และก็จะได้ข้อมูลออกมา เดี๋ยวเราลองปัดขวา
แถบนำทาง ปุ่มย้อนกลับ
ปุ่มย้อนกลับปุ่มแรกครับ ปัดขวามา ถ้าไฟล์เดียวใช้เวลาไม่นาน แต่ถ้าหน้าเดียวไม่นาน แต่ถ้า2หน้า3หน้า10หน้า100หน้าพันหน้า ยิ่งนานตามจำนวนระยะเวลาของขนาดจำนวนหน้าของไฟล์ PDF นะครับ เพราะ PDF คล้ายๆกับเป็นหน้ากระดาษนะครับ เป็น1หน้า2หน้า3หน้า4หน้า รวมแพ็กกลายเป็นไฟล์ PDF มา ปัดขวาครับ
จม หัวข้อ
จมหัวข้อ
ตั้งค่าการอ่าน ปุ่ม
มีปุ่มตั้งค่าการอ่านด้วยเห็นป่ะก็คือสามารถตั้งค่าเกี่ยวกับความเร็วเกี่ยวกับความเร็วของตัว text to speech เราเนี่ยครับเสียงกัญญาเสียงจะเป็นเสียงภาษาอังกฤษเสียงไหนหรือความเร็วเท่าไหร่
ศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน
นี่อ่านได้เลยครับ เดี๋ยวจริงๆตรงเนี้ยเขาจะขึ้นมาให้เราอ่านได้หมดเลยนะครับ คุณสามารถเอา2นิ้วลูดลง
ศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน
Center for Morality Promotion, Public Organization.
ที่ 26 1002 เครื่องหมายทับ4เรื่องขอแสดงความยินดี และขอเชิญเข้าร่วมรับรางวัลพิธีมอบรางวัลคุณธรรมอวอร์ดประจำปี 2554เรียนนายสิทธิโชควันอิทธินันท์
อุ้ย 2564 เนี่ยมีผิดนิดคือเขาก็จะอ่านจนจบเลยนะครับ
สิ่งที่ส่งมาด้วย1 กำหนด
อ่านจนจบเลย แต่ว่าจริงๆ ตรงนี้มันเป็นตัวอักษรที่เขาไป recognize OCR ออกมาได้เป็นตัวอักษร ซึ่งเรามาโฟกัสกันด้านล่างดีกว่าครับ ปัดขวามาเรื่อยๆ
แปลภาษาปุ่ม
หรือ 4นิ้ว 4 นิ้วแตะ
เปิดตัวเลือกแปลภาษาเพื่อเลือกภาษาที่แปล
ครึ่งล่างหน้าจอจะมีปุ่มแปลภาษาในกรณีต้นฉบับเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยได้ไหมเนาะผมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยลองแปลภาษาปัดซ้ายมา
เล่นตั้งแต่หน้าเริ่มปุ่ม
เนี่ยเล่นตั้งแต่หน้าเริ่ม
หยุดและย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของหน้านี้
ปัดซ้ายอีก
เล่น ปุ่ม
มีเล่นเดี๋ยวเราปัดขวามาที่คำว่า
เล่นตั้งแต่หน้าเริ่มปุ่ม
ถ้าเล่นหมายความว่าคุณโฟกัสอยู่ที่
หยุดและย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของหน้านี้
ตำแหน่งไหน คือจะเล่นตั้งแต่ตรงนั้นต่อได้ แต่ถ้าเล่นตั้งแต่หน้าเริ่มหมายความว่าเล่นตั้งแต่บรรทัดแรกตัวอักษรแรกเลย เราลอง1นิ้วแตะ2ครั้งเขาจะใช้เสียงไหนอ่านเพราะเรายังไม่ได้ตั้งค่าการอ่านครับ1นิ้วแตะ2ครั้ง
เล่นตั้งแต่หน้าเริ่ม ศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน
Center for Morality Promotion, Public Organization.
หยุดดีกว่า
เล่นตั้งแต่หน้าเริ่ม ศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน เลือกอยู่
Center for Morality Promotion.
หยุดกดหยุดกดหยุด
เล่น
คุณปัดซ้ายมาที่ปุ่มเล่นเลือกอยู่นะครับ แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งจะหยุดตรงนั้นนะครับ ซึ่งโอ้โหถ้าคุณอยากตั้งค่าความเร็วแค่ไหนอะไรยังไง ไปตั้งค่าการเล่นตรงข้างบนได้นะครับ เราปัดซ้ายมาอีก
ตัวเลือกการส่งออก ปุ่ม
เราสามารถโอ้มีตัวเลือกการส่งออกด้วยปัดซ้ายอีก
บันทึกลงในห้องสมุด ปุ่ม
บันทึกลงในห้องสมุดของ Envision AI ได้ด้วยแต่ว่าผมจะมาโฟกัสที่ปัดขวาตรงนี้
ตัวเลือกการส่งออกปุ่ม
ตัวเลือกการส่งออกครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
ตัวเตือน ตัวเลือกการส่งออก
มีอะไรบ้างครับ ปัดขวามา
บันทึกเป็นไฟล์ เทค ปุ่ม
บันทึกเป็นไฟล์ text บันทึกเป็นไฟล์ text และแชร์ไปไว้ใน Dropbox ส่งอีเมล หรือจะส่งไปที่ไหนก็ได้ก็เหมือนกันการแชร์ปกติ แต่เป็นไฟล์ txt เป็นไฟล์ตัวอักษรเยี่ยมเลย ปัดขวาครับ
คัดลอกไปที่คลิปอรการันดอ ปุ่ม
คัดลอกไปที่ clipboard ครับ ไม่ต้องมานั่งหมุนโรเตอร์ทีละบรรทัดบรรทัดบรรทัดเลือกตัวหนังสือที่กดตรงนี้ปุ๊บเขาคัดลอกทุกบรรทัดที่เขา recognize OCR ออกมาได้ทันทีแล้วคุณอยากจะ ไปไลน์ไปหาเพื่อนคนนี้หมุนโรเตอร์ไปที่แก้ไขปัดลงหาคำว่าวางเคาะได้เลย ถ้าคุณเคาะที่คัดลอกตัวนี้
คัดลอกไปที่คลิกปอรการันดอปุ่ม
เขาจะคัดลอกทุกบรรทัดหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งคัดลอกทุกบรรทัดของจดหมาย PDF ตัวนี้ให้เลย ปัดขวาครับ
แชร์เทคไฟล์ปุ่ม
หรือจะแชร์ text file อันแรกบันทึกเป็น txt อันนี้แชร์ text file เป็นไฟล์ .txt ส่งไปได้เลยอีกทีหนึ่งนะครับ ไปที่ Dropbox ไปที่นู่นนี่นั่น แต่ละอันผมเองอาจจะเริ่มสับสนกับชีวิตว่าอันนี้มันคือ อันนี้มันคือ แต่ว่าลองเล่นกันได้ผิดไม่ว่ากัน โอเคครับ ปัดขวาต่อ
ยกเลิกปุ่ม
ยกเลิกดีกว่าหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง อันนี้คือ
ตัวเลือกการส่ง
ไฟล์ PDF เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด Envision
แถบสลับแอป Line ทำงานอยู่
AI
Envision เงินทำงานปิด Envision เงิน
ปิด Envision แล้วไปที่ Line ใหม่
กำลังปิดแถบสลับแอป Line Line การทำงานปัจจุบันปิดเปิดใช้งานการ
เปิด Line แล้วผมกดเสร็จสิ้น
รูปภาพเสร็จสิ้นปุ่ม
เสร็จสิ้นตรงนี้ออกไปก่อนปุ๊บ
กลับปุ่ม
เรามาอีกหนึ่งอย่าง จริง ๆ มีหลายแอปที่ทำได้ แต่ Envision ก็ทำได้ครับก็คือ
ไฟล์แนบรูปภาพ 14
นี่ ตอนบ่าย2 โมงผมส่ง
ไฟล์แนบรูปภาพ
รูปภาพมาอีกแล้ว และรูปภาพทีไรก็ไม่รู้เรื่องทุกที ผมก็ปัดขวามาที่
แชร์ปุ่ม
ในแอป Line บน
แต่สองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการแชร์
iOS เนี่ยบน Android จะเห็นอย่างนี้ไหมถ้าไม่เห็นก็ 1 นิ้วแตะเข้าไปในรูปแล้วก็เลือกแชร์นะครับผม แต่ถ้าบน iOS เนี่ย คุณปัดขวามาที่
ไฟล์แนบ
อ้าวส่งรูปมาให้ทำไมเนี่ย
รูปภาพ
ส่งรูปทำไมแล้วรูปอะไร รูปอะไร ปัดขวามา
แชร์ปุ่ม
แชร์ครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่แชร์เลยครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการแชร์ แชร์
แชร์ไปไหน ล่ะ
Navi icon close ปุ่ม Navi icon แชร์กับสิทธิโชคปุ่ม
ปัดขวามา อ้าว อันนี้จะเห็นรายชื่อของในเครื่องก่อน ให้ปัดขวามาเรื่อยๆ จนสุดที่
แชร์ไปยังแอปอื่นปุ่ม
แชร์ไปยังแอปอื่นครับ แชร์ไปยังแอปอื่น ปัดขวามาเรื่อยๆหรือจริงๆ แตะ4นิ้วแตะครึ่งล่างหน้าจอที่แชร์ไปยังแอปอื่นแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง เข้ามาแล้วปุ๊บ
096 D 1044 FA 2 C 88 C 7 D 16 D 096 D 1044 F Mail Line ปุ่ม
คราวนี้แตะตรงกลางหน้าจอง่ายกว่า เนี่ยแตะข้างล่างล่างหน้าจอครับ แตะข้างล่างหน้าหรือปัดขวามา ปัดไปหาคำว่า Envision AI เหมือนเดิม Envision It นะครับ
ทิศทาง Messenger K plus True ID K plus True ID Google Map
ผมปัดขวาเร็วหน่อย มีแชร์ไปเคพัทด้วย
Dropbox มี Home เพิ่มเติมปุ่ม
ปัดขวาไปเรื่อยๆครับหนึ่งนิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆ
คัดลอกปุ่ม บันทึกภาพ กำหนดให้กับรายพิมพ์ ปุ่ม Recognize ไรดาวเคียน Recognize บันทึกที่ Keep Envision It ปุ่ม
นี่เจอแล้วครับ Envision It Envision AI ครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปเลยปุ๊บเขาก็จะเปิด Envision AI แล้วก็มีเสียงดนตรี
เตือน ปุ่มย้อนกลับ
เอาเสียงดนตรีไม่มาเหรอหรือว่าเร็วเกิน อันนี้เร็วเกินเอาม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 าแล้วเสียงดนตรีจบก็น่าจะเสร็จนะอันนี้ดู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 คราวนี้เราปัดขวามา
สแกนเอกสารหัวข้อ
สแกนเอกสารหัวข้อปัดขวามา
ตั้งค่าการอ่านปุ่ม
ตั้งค่าการอ่านเนี่ยเดี๋ยวเราลองเข้าไปไม่เข้าดีกว่าเพื่อนๆครับ ก็เหมือนกับเวลาเราไปตั้งค่าว่า อยากจะให้เสียงตัวนี้ความเร็วเท่าไหน อยากเปลี่ยนใช้เสียงไหนเป็นเสียงหลักเสียงรองนะโอเคครับ ปัดขวามา
ข้อมูลเพิ่มเติมหัวข้อ
ข้อมูลเพิ่มเติมปัดขวามา
ข้อความที่ตรวจพบหัวข้อ
ข้อความที่ตรวจพบในภาพคือ
Department of Empowerment of Persons with Disabilities.
อ้าวอันนี้เป็นข้อมูลภาษาอังกฤษเหรอนี่คือหลังบัตรคนพิการของผม
Ministry of Social Development and Human Security.
ปัดขวาอีก
1. ท้องกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ไทยก็แปลได้ไทยก็สกัดออกมาจากในภาพได้อังกฤษก็ได้
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ปัดขวาต่อ
ทางการเห็น Visual Disability
อ๋อทางการเห็น disability
2. ทางการได้ยินหรือสื่อความหมายหัวข้อ
2 ทางการได้ยิน คือเขาอาจจะมีการเรียงผมว่ายังมีนิดนึงเนาะที่เวลาที่มีหัวข้อ 1 2 3 4 ยังเรียงถูกมั่งผิดมั่งนะครับก็เหมือนเดิมครับด้านล่างถ้าคุณปัดขวามาเรื่อยๆก็จะอ่านจนจบได้แต่คุณสามารถที่จะ
แปลภาษาปุ่ม
แปลภาษาอันเนี้ยที่อันนี้ด้านล่างสุดนะแล้วผมปัดขวาปัดซ้ายย้อนกลับมา
เปิดตัวเลือกแปลภาษาเพื่อเลือกภาษาที่แปล เล่นตั้งแต่หน้าเริ่มปุ่ม
เล่นตั้งแต่หน้าเริ่ม
เล่น ปุ่ม
เล่นเนี่ยเราสามารถกด1นิ้วแตะ2ครั้งเล่นต่อได้เลย
ตัวเลือกการส่งออกปุ่ม
หรือตัวเลือกการส่งออกก็ส่งออกไปไหนต่อไหนได้หรือบันทึกลงใน
บันทึกลงในห้องสมุดปุ่ม
ห้องสมุดได้เลยนะครับผมเนี่ย
ตัวเลือกการส่งออกปุ่ม
ตัวเลือกการส่งออกปุ๊บ1นิ้วแตะ2ครั้ง
ตัวเตือน ตัวเลือกการส่งออก
แล้วก็มีตัวเลือกเหมือนเดิมครับ
บันทึกเป็นไฟล์ เทคปุ่ม
บันทึกเป็นไฟล์
คัดลอกไปที่คลิปอรการันดอ ปุ่ม
บันทึกเป็นไฟล์หรือคัดอ๋อบันทึกเป็นไฟล์เก็บไว้ใน Envision AI เหรอหรือไม่ก็กดแชร์ไฟล์ text นี้ก็คนละอันกันนะบันทึกเป็นไฟล์กับแชร์ก็คือบันทึกน่าจะเก็บไว้เนาะแชร์ผมเองต้องบอกว่าผมใช้แต่แชร์เนาะแชร์ไปที่ Dropbox อะไรต่างๆนานาเหล่านี้
แชร์ เทค ไฟล์ปุ่ม
หรือไม่ก็แชร์ไปที่อีเมลอย่างเงี้ยครับผม
คัดลอกไปที่คลิปอรการันดอปุ่ม
เนี่ยคัดลอกไปที่ clipboard แล้วก็เราสามารถที่จะส่งเป็นข้อความเนี่ยเอาเดี๋ยวผม1นิ้วแตะ2ครั้งที่กดคัดลอกไปที่ clipboard นะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
เตือน คัดลอกแล้ว คัดลอกแล้ว
คัดลอกแล้วด้วยเนี่ย
ปุ่มย้อน สแกนเอกสารหัวข้อ
แล้วก็ home ออกมาแล้วก็ไปหา Line
Line รายการใหม่ 160 โฟลเดอร์ ชาพิโฟลเดอร์ Facebook Line รายการใหม่ 106 Line หน้าจอโฮม
ปุ๊บแล้วคราวนี้ก็
ไฟล์แนบลาซาแชร์ ปุ่ม
อ้าวทำไมเนี่ยเอาอันนี้มันแชร์อันนี้มันแชร์เดี๋ยวหยุดเอาย้อนออกมาก่อนนะ
แตะสองครั้งเพื่อ ค้นหา ค้นหาคนละครึ่งเฟซ5เมื่อกดยืนยัน สมาคม สิทธิโชค คุณส่งรูป 14 10 0 กลับ
สิทธิโชคอันนี้
ปุ่ม
เราก็เข้าไปคุยกับ
สิทธิโชค
สิทธิโชคเนี่ยเข้าไปคุยกับใครก็ตามนะครับหมอคอมอยากคุยกับสิทธิโชคเธอข้อความที่ส่งมาให้เราเนี่ยเราแปลให้แล้วเราสกัดตัวอักษรมาให้แล้วก็มาที่ช่องแก้ไข
ช่องข้อความ โปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความช่องป้อนข้อความ
1 นิ้วแตะ2 ครั้งไป
ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความ
แล้วก็หมุนโรเตอร์
คำที่สะกดผิด แก้ไข
1นิ้วปัดลงหมุนโรเตอร์มาที่แก้ไข
โหมดการแก้ไข
หมุนโรเตอร์หรือตัวหมุนเนี่ยก็ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้หมุนเหมือนหมุน volume นะครับหมุน volume เวลาหมุนเวลาคุณเพิ่มเสียงลดเสียงเวลาที่เหมือนกับเครื่องเสียง บิดไปทางซ้าย
การดำเนินการเปิดใช้งาน
หรือบิดไปทางขวาแล้วแต่เลย
ตัวอักษร การดำเนินการ บังคับในแนวตั้งเริ่มต้น
บิดไปหาคำว่าแก้ไข
บังคับในแนวการดำเนินการ ตัวอักษร ลายมือเขียน สิทธิโชค
อ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ย
ลายมือเขียน
เดี๋ยว
ตัวพิมพ์เล็ก
อ้าวไปเป็น
ไม่เข้าใจคำ ตัวอักษร บังคับในเริ่มต้น ตัวบรรจุ ภาษา เสียง เปิดลบ
เนี่ย บางทีไม่เจออย่าลืมมาแตะที่คีย์บอร์ดก่อนแล้วค่อยหมุนใหม่
ใช้ตัวส่งลบ คำที่สะกดผิด แก้ไข
เจอแล้วแล้ว1นิ้วปัดลง
สแกนข้อความ วาง
วางครับปัดลงเจอคำว่าวางแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
Line วางมาจาก Envision
อ้าว Line ก็วางมาจาก Envision นะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ Android ถ้าคุณใช้ TalkBack นะครับ พอกดคัดลอกแล้ว พอมาอยู่ที่ช่องเนี้ย ให้ 1 นิ้วลงแล้วเลี้ยวขวาเปิดเมนู TalkBack ขึ้นมานะครับ หรือเอ๊ะ3นิ้วแตะ3ครั้งได้ไหมวางได้เลยเนาะหรือ 1 นิ้วลงแล้วเลี้ยวขวา ปัดขวามามันจะมีการดำเนินการเข้าไปแล้วเลือกวางได้เลยเนี่ยข้อความมาแล้วผมส่
หลอหอหลอชอส่งปุ่ม
งตุ้ม
ข้อความเสียง
เนี่ยครับนี่
ข้อมูลเพิ่มเติม ดูเหมือนข้อความ14 25 ข้อมูลเพิ่มเติม
14 25
ดูเหมือนข้อความตัวอักษร ข้อความที่ตรวจพบ Department of Empowerment of Persons with Disabilities Ministry of Social Development and Human Security 1. กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทางการเห็น Visual Disability 2. ทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย ทางการเคลื่อนไหว
ประมาณนี้วันนี้การใช้งาน Envision AI นำมานำเสนอเบื้องต้นว่า ถ้าคุณติดตั้งแอปไว้แล้วนะครับ ถ้าคุณติดตั้งแอปไว้แล้วแล้วหา Envision AI หาไงล่ะเนี่ย
Line หน้า App Store
บางคนบอกว่า
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ฟังแล้วอยากจะลองติดตั้งมั่งแล้วแหละ บางทีจะได้เวลาคนส่งรูปภาพมา หรือบางทีคนเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ส่งไฟล์ PDF มา ก็
โฟลเดอร์การตั้งค่า App Store
ไปที่ App Store ครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ App Store เปิดหน้าจอ
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่ App Store
ไปที่ App Store แล้วก็
แตะสองครั้งเพื่อ มาเล่นกันเถอะรายการแท็บค้นหา ปุ่ม
ไปที่แท็บค้นหาด้านล่างขวามือสุด
เลือกอยู่ ค้นหาปุ่มทับ
แต่ถ้าคุณใช้ Android ก็ไปที่ Play Store แล้วก็ไปที่ช่องค้นหาด้านคำว่าค้นหาตรงกลางด้านบนสุดแล้วก็ช่องค้นหาหาก่อน
เกม แอป เรื่องราว และอื่นๆ
นี่
ช่องค้นหา
เกมแอปเรื่องราวช่องค้นหา1นิ้วแตะ2ครั้ง
แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบัตรช่องค้นหากำลังแก้ไขคอ
พิมพ์คำว่า Envision อย่างเดียวแล้วกัน
ตัวเลขแป้นพิมพ์ถัดไป
English.
แป้นพิมพ์ถัดไป ภาษาไทย
E
Echo
E
E Echo
N
November
N
N November
G V
Victor
V
V Victor
I I
I India
S S
S Sierra
U I I
I India
O
Oscar
O
O Oscar
B N
November
N
N November ลองพิมพ์แค่นี้นะ
Search.
แล้วกด Search ENVISION แล้วกด Search หรือค้นหาด้านล่างขวามือสุดทั้งระบบปฏิบัติการ iOS Android ENVISION 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่ Search หรือค้นหา
Envision ช่องค้นหา
แล้วก็ปัดขวามา
แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข ลางข้อความ ยกเลิก การโฆษณา เปิด ปุ่ม การโฆษณาเปิด
เนี่ย
การโฆษณา Envision AI เพิ่มประสิทธิภาพ 4 ดาวครึ่ง การจัดอันดับ 20 จำนวน ปุ่ม
เนี่ยครับของอันเนี้ยเดี๋ยวเราอันแรกเลยที่เจอเนี่ย
การโฆษณา Envision AI เพิ่มประสิทธิภาพ 4 ดาวครึ่ง การจัดอันดับ 20 จำนวน ปุ่ม
Envision AI เนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพลอง1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
ภาพหน้าปก Envision AI รูปภาพ
เนี่ย ไปดูผู้พัฒนาว่าคือใครครับปัดขวามา
Envision AI หัวข้อ
Envision AI คือชื่อแอปพลิเคชันแต่เวลาโหลดเสร็จจะชื่อ Envision เฉยๆนะครับปัดขวามา
Envision Technologies B V ปุ่ม
Envision Technology Technology นะครับ Envision Technology ตัวนี้แหละครับ แล้วคุณก็ปัดขวามาที่
เปิดปุ่ม
ติดตั้งหรือรับหรือ get นะครับ รับหรือ get ถึงนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป แล้วก็ติดตั้งตามวิธีการของแต่ละท่านได้เลย เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วอย่าลืมไปล็อกอินตามขั้นตอน คุณจะเลือกใช้ Google คุณจะเลือกใช้สิ่งใดก็ตามลองที่จะเรียนรู้และใช้งานกันนะครับ วันนี้ก็เอาทิปเทคนิคการที่เราได้ไฟล์ PDF ที่อ่านไม่ได้มา แล้วคุณสามารถที่จะเปิดอ่านได้แล้วคัดลอกก็ได้นะ รูปภาพเนี่ยคุณคัดลอกก็ได้ ลองนำไปใช้งานกันดูครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม